เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการเมืองสุรินทร์ ห้า ขอต้อนรับนายฉลาดสายโยธา ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง พร้อมคณะ สู่การประชุมเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีแห่งการเรียนดี มีความสุข ด้วยความยินดียิ่ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการเมืองสุรินทร์ ห้า มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบเอ็ด คน มีนักเรียนจำนวน สี่พันหนึ่งร้อยสี่ คน บริหารงานโดยการนำของนายพลาสะอาดเอี่ยม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแกน้อย ประธานเครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการเมืองสุรินทร์ ห้า และร่วมขับเคลื่อนการจัดการศึกษาโดย นายชีวินทองศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองโตงสุรวิทยาคม นายธัญพฤกษ์ก้อนทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสโหนพิทยศึกษา นายสมชาติขอร่ม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแกใหญ่ นายเติมดวงดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแสลงพันปุณเยิง นางพรทิพย์จันหอม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกาเกาะระโยง และนางพัฒธิสานวริศเดชา ศึกษานิเทศประจำเครือข่าย เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการเมืองสุรินทร์ ห้า ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ สาม ตำบล หนึ่ง โรงเรียน ได้แก่ หนึ่ง ตำบลแกใหญ่ สอง ตำบลแสลงพันธ์ สาม ตำบลท่าสว่าง และโรงเรียนหนองโตงสุรวิทยาคม เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการเมืองสุรินทร์ ห้า มีโรงเรียนในเขตบริการจำนวน สิบห้า โรงเรียน ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านแกน้อย บริหารงานโดย นายพลาสะอาดเอี่ยม ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบสี่ คน นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสิบหก คน สอง โรงเรียนหนองโตงสุรวิทยาคม บริหารงานโดย นายชีวินทองศรี ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ด คน นักเรียนจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก คน สาม โรงเรียนบ้านกาเกาะระโยง บริหารงานโดย นางพรทิพย์จันหอม ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สามสิบสอง คน นักเรียนจำนวน ห้าร้อย คน สี่ โรงเรียนบ้านสำโรงโคกเพชร บริหารงานโดย นายกิตขจรสุนทรสวัสดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบแปด คน นักเรียนจำนวน สามร้อยสาม คน ห้า โรงเรียนบ้านแกใหญ่ บริหารงานโดย นายสมชาติขอร่ม ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบสอง คน นักเรียนจำนวน สามร้อยห้า คน หก โรงเรียนบ้านแสลงพันธ์บุญระเยิง บริหารงานโดย นายเติมดวงดี ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบหก คน นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน เจ็ด โรงเรียนบ้านอาโพน สหมิตรสงเคราะห์ บริหารงานโดย นางทัศนีเกิดกล้า ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเอ็ด คน นักเรียนจำนวน แปดสิบสอง คน แปด โรงเรียนบ้านท่าสว่าง บริหารงานโดย นายชัยวิชิตขำคม ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบสาม คน นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน เก้า โรงเรียนบ้านโคกยาง บุญรอดบอนอุทิศ บริหารงานโดย นางปิยธิดาแท่นแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเอ็ด คน นักเรียนจำนวน เก้าสิบห้า คน สิบ โรงเรียนบ้านสโหนพิทยศึกษา บริหารงานโดย นายธัญพฤกษ์ก้อนทอง ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบสาม คน นักเรียนจำนวน สองร้อยเก้าสิบ คน สิบเอ็ด โรงเรียนบ้านนาเกา บริหารงานโดย นายพงศักดิ์เพิ่มพูน ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบสี่ คน นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยห้า คน สิบสอง โรงเรียนบ้านจักจูบริหารงานโดย นางสาวสิริการเรืองจิต ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบ คน นักเรียนจำนวน แปดสิบสี่ คน สิบสาม โรงเรียนบ้านระเผา บริหารงานโดย นายวรพลวรธงชัย ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบ คน นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง คน สิบสี่ โรงเรียนบ้านส้มป่อย บริหารงานโดย นางผ่องใสห่อทอง รักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน หก คน นักเรียนจำนวน เจ็ดสิบ คน สิบห้า โรงเรียนบ้านขวาวเทพอนุสรณ์ บริหารงานโดย นายชัยวิชิตขำคม รักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน หก คน นักเรียนจำนวน ยี่สิบเก้า คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการเมืองสุรินทร์ ห้า มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง โดยได้มีการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ Star ไฟว์ Model ซึ่งเป็นนวัตกรรมการพัฒนาทักษะการอ่านเขียน ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เทคนิคบันไดทักษะ ห้า ขั้น ซึ่งปรากฏผลอันเป็นที่ประจักษ์ผ่านผลการทดสอบวัดผลระดับชาติ ดังนี้ หนึ่ง การประเมินวัดความสามารถด้านการอ่านเขียนของผู้เรียน อาร์ ที มีจำนวนผู้เข้าสอบทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบเก้า คน ผลการประเมินมีค่าเฉลี่ยระดับเครือข่าย ร้อยละ แปดสิบจุดศูนย์สาม เทียบกับระดับเขตพื้นที่ ร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดหกหนึ่ง และระดับประเทศ ร้อยละ เจ็ดสิบเก้า โดยมีนักเรียนที่ทำคะแนนได้เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด คน สอง การประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที มีจำนวนผู้เข้าสอบทั้งสิ้น สี่ร้อยสี่ คน ผลการประเมินมีค่าเฉลี่ย ระดับเครือข่าย ร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดสามสอง เทียบกับระดับเขตพื้นที่ ร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ และระดับประเทศ ร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด โดยมีนักเรียนที่ทำคะแนนได้เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ทั้งสิ้น สิบแปด คน แบ่งเป็นวิชาคณิตศาสตร์ สิบสอง คน และวิชาภาษาไทย หก คน การทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนผู้มีสิทธิสอบทั้งสิ้น สี่ร้อย คน ผลการประเมินมีค่าเฉลี่ยระดับเครือข่าย ร้อยละ สี่สิบสามจุดหกสอง เทียบกับระดับเขตพื้นที่ ร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ และระดับประเทศ ร้อยละ สี่สิบสามจุดแปดหก โดยมีนักเรียนที่ทำคะแนนได้เต็ม หนึ่งร้อย คะแนนทั้งสิ้น หนึ่ง คน ในรายวิชาคณิตศาสตร์ สี่ การทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีจำนวนผู้มีสิทธิสอบทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คน ผลการประเมินมีค่าเฉลี่ยระดับเครือข่าย ร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ เทียบกับระดับเขตพื้นที่ ร้อยละ สามสิบสี่จุดสี่หก และระดับประเทศ ร้อยละ สามสิบสองจุดสี่เก้า เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการเมืองสุรินทร์ ห้า ได้มีการสนับสนุนและให้ความช่วยเหลือในการดำเนินงานต่างๆ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง อาทิ การให้ความอนุเคราะห์ทั้งบุคลากร อาคารสถานที่ ที่โรงเรียนหนองโตงสุรวิทยาคม ในการจัดสอบคัดเลือกครูผู้ช่วย การสอบคัดเลือกพนักงานราชการ และการจัดงานวันครูร่วมกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุรินทร์ เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการเมืองสุรินทร์ ห้า หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จากการดำเนินงานที่ผ่านมาจะช่วยผลักดัน ส่งเสริม และสามารถต่อยอดศักยภาพของผู้เรียน ในปีการศึกษา สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้เท่าทันโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นผู้ที่มีความพร้อมทั้งร่างกาย จิตใจ และสติปัญญา ตามแนวทาง เรียนดี มีความสุข